โอเคก็ยังว่ากลับมาต่ออีกครั้งกับ Prince of Persia นะ The Two Thrones อีกครั้งนะอ่าพี่กำลังอิ่มอยู่แป๊บหนึ่งแล้วถึงไหนแล้วพี่ลืมแล้วอ่าเมื่อวานที่เล่นถึงนี่ใช่ Upper City โอเคไปสักอย่างหนึ่ง <laughs> เจ้าชายแม่งตัวสว่างมากจะบอกแค่นั้นคือถ้าเกิดว่ามันสว่างแบบพี่ก็ขอโทษเลยกันน้องคืออย่างว่ามันเป็นบั๊กของเกมอะเนาะจริงไหมเพราะอย่างว่าเกมมันก็เก่ามากแล้วเกมนี้สมัย PS3 ใช่ไหมสองพันสาม ใช่ไหมอะไรเงี้ยที่ว่าก็เลยแบบว่าอันนั้นนิดหนึ่งบางทีอาจจะมีบั๊กของกราฟิกกันบ้างแต่ยังว่ามันก็เล่นได้นะไม่ได้ดูแย่อะไรมากจริงไหมพี่ว่าเนาะอยู่เนาะ Ubisoft ด้วยแหละเนาะเอออะไรเงี้ยซึ่งจะว่าในเรื่องก็คือเราอะไรนะเราแปลงร่างสู้กับบอสไปแล้วฟาร่ามาเห็นเข้าก็เลยกลัวเราเพราะงั้นก็ เป็นหน้าที่เราที่จะ
The prince cleansed himself in the waters of the fountain.
นั่นแหละ จะไปตามหาคุณเธอ
Though returned to a normal body, the same could not be said for his mind.
อืม โอเคนะเพราะฉะนั้นเราก็จะไปกันต่อ ไปทางไหนวะ <laughs> ก็เดี๋ยวปิดอ่าโอเคอ่าไปทางไหนวะไปทางนั้นโอเคก็ไม่ใช่ไปทางนี้ก็ไม่ใช่ไปทางไหนวะเมื่อวานนี่มีอยู่จังหวะหนึ่งที่แม่งมันกับสมองพี่หยุดทำงานแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ขำตัวเองบอกตรงสมองหยุดทำงานอะไรแบบคือต้องเล่นไงวะอะไรเงี้ยลืมไปหมดเรามาจากทางนี้เรามาจากทางนี้เนาะใช่ไหมโอเคห้องนี้มีอะไรบ้างต้องปีนขึ้นไปนู่นหรือเปล่าปีนขึ้นไปนั่นอ๋อโอเครู้แล้วเนี่ยนี่ไงเอาฝักกดผิดปุ่มแป๊บหนึ่งสมองไม่อาเฉียดสมองไม่ค่อยทำงานเนาะแป๊บหนึ่งนี่โอสองรอไปเนาะไม่ต้องห่วงรอไปอาจจะหลัง Prince of Persia มั้งปีนี้โอสองเดี๋ยวค่อยกลับไปเล่นเนาะไม่ต้องห่วงพี่ว่าเนี่ยแล้วตอนนี้คือพี่ขอเล่นเกมที่พี่อยากเล่นหน่อยพี่ว่านี่อ่าฮะไออ๋อเฉียดแล้วใจครับจะพึ่งโอเคช่างมันเถอะกดผิดอ่ะอ่ะโอเคก็คือเราควรจะต้องเปิดใช่ไหมพี่ว่าเราควรจะต้องเปิดไว้ปะไว้ก่อนแล้วกันน้อง Nioh สองเดี๋ยวค่อยว่ากันพี่ยังไม่รีบเล่นตอนนี้มันเรื่อยๆสำหรับพี่นะ Nioh สองตอนนี้สำหรับพี่คืออยากเล่นให้จบเหมือนกัน ดี แอล ซี ก็จะตามมาพี่จะขี้เกียจซื้อ ดี แอล ซี Nioh สองเลยเนาะบอกตรงคือไม่ใช่ว่าเกมมันเกมมันไม่ดีเนาะมันคือเกมเดิมอ่ะเข้าใจไหมคือปัญหาของ Nioh สองคือนั้นมากกว่าพี่ว่า you know คือการที่พอมันมีเกมใหม่ออกมาเราก็อยากจะได้อะไรใหม่ๆกับเกมบ้างจริงไหม you know เอ้าแปลว่าเราต้องถูกแล้วทั้งนั้นแปลว่าโอเคเมื่อกี้เมื่อกี้พี่ทำถูกแล้วต้องหมุนคันโยกสองจังหวะถูกแล้วใช่ไหม คือจะว่าคือคือคือสำหรับพี่ที่มองว่าเกมภาคต่อต้องมีความเป็นเกมเดิมใช่ไหมที่ว่าเขาเรียกว่าคือคือมีความเป็นเกมเกมเดิมที่เราเคยเล่นใช่ไหมอะไรเงี้ยที่ว่าโดยที่ต้องมีสิ่งใหม่ๆเพิ่มเข้าไปที่ไม่ใช่แค่อาวุธที่ไม่ใช่แค่แบบว่าอาวุธใหม่แต่แบบปรับรูปแบบของการต่อสู้อะไรก็ตามคือแบบมันต้องมีอะไรใหม่ๆบ้างอ่ะจริงไหมแล้วนี่โอสองปัญหาคือมันคือของเก่าหมดเลยจริงปะ ท่า riposte ท่าอะไรต่างมันคือของเก่าคือก็แค่เปลี่ยนจากเอาดาบแทง riposte กลายเป็นเอามีดของตัวเอก riposte แทงศัตรูแทนจริงไหมอะไรเงี้ยมันเลยแบบมันก็คือ Nioh ภาคแรกนี่หว่าจริงแล้วเล่น Nioh ภาคแรกก็ได้นะจริงไหมอะไรเงี้ยที่ว่า มันตัดจากมันจะตัดจากมันตัดจาก Devil May Cry ไง Devil May Cry สี่กับห้าเนี่ยคือมันคล้ายกันแต่ว่ามันคือมีความใหม่ทั้งบอสบอสสไตล์ใหม่ใช่ไหมบอสรูปแบบใหม่ศัตรูแบบใหม่ อะไรนะวิธี combo แบบใหม่จริงไหมอะไรเงี้ยว่าเยอะแยะเลยจริงปะใช้อาวุธได้มากขึ้นอะไรเงี้ยใช่ไหมสามารถสลับอาวุธได้มากขึ้นตัวละครใหม่เลยมันเยอะแยะหมดเลยจริงปะ โอเคแวบ แวบ มันเลยมันก็ทำให้พี่รู้สึกว่าพี่รู้สึกพี่ไม่ค่อยสนใจ Nioh เท่าไหร่อ๋อโอเค คือเกมดีก็คือเกมดีแต่เพียงแต่ว่ามันแบบไม่ใช่อย่างที่เราหวังไว้นะแค่นั้นแหละ เพลงประกอบนี่เล่าหรือ <laughs> จะเล่าหรือเพลงประกอบจะเล่าหรือขึ้นมาทำไมตกใจเอ เอ ไอ้ยะ อุ อุ กอดเตียบ <laughs> ไม่เคยตรงจังหวะเลย แอ แอ สเต็ปสเต็ปสเต็ปอืม โอเคดีนะมี skill ย้อนเวลาใช้ได้เรื่อยๆ โคตรคุ้มขอบอกนี่ โยย แน่ เพลงเพลงมาแปลว่าดีเจตื่นใช่ไหม What the fuck ประตูอ๋อ เอ่อ ที่ไปไหนแล้วแวบๆ เอาให้ What the fuck แน่ แน่ เอา แน่ เราก็อุตส่าห์แบบเดินมานึกว่ามันหันหน้าทางอื่นหันหน้ามาเราเฉยเลย ไปครับ ทำไมหน้าต่างทำให้เรากระโดดเฉียงได้ครับจะว่าน้องสงสัยว่าทำไมหน้าต่างทำให้เรากระโดดเฉียงได้ งงเหมือนพี่ไหม ไม่ต้องคิดเนาะ <laughs> ทำไมหน้าต่างทำให้เราโดดโดดเฉียงเฉียงได้
Do you see now? The change was physical, nothing more.
ไม่ต้องห่วง
Why should I believe you?
กลับเป็นคนแล้ว ครับ
Everything you have done contradicts this. I have seen the way you hunger for combat. You take pleasure in creating death. Your constant talk of bloody vengeance,
เธอชอบฆ่าคน
your cold disregard for your own people.
เอาแต่ เอาแต่จะ ล้างแค้น
You heard the women in the brothel as clearly as I did, yet you turned away.
But I came back. I came back. For you.
ไห
You are a prince in title only.
นรู้สึกว่าพระเจ้าชายมันเหมือนเหมือน เหมือนเจ้าชายภาคแรกมาเลยขอบอกจริง
Go and reclaim your throne. But know this. You do so alone.
You certainly have a way with women. Those you don't get killed can't get far enough away from you.
โอเค โซ่จัดไป จะจะถึงไหมเนี่ยอ๋อโอเค ถึงอยู่ อ่า นั่นแหละเจ้าชายแม่ง หูดำไม่ค่อยไหวช่วงนี้ที่ว่า เอจเป็นเอจหลอดไปแล้วรอบหนึ่งมาเลยหูดำไม่ไหวใช่เจ้าชายแหมสปินดารูนี่อ่าล่อมันออกมาโดนแสงอ่านั่นแหละสปินดารูพี่ว่ามูฟท่านี่ดีสุดมั้งพี่ว่า ของเจ้าชาย
Come on, show me something I haven't already seen.
ของเจ้าชายเวอร์ชันเนี้ยนะดีสุดคือท่าสปินอารูนี่ที่ว่าฟันฟันสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมใช่ไหมพี่จำได้ไงนะฟันฟันแล้วก็ what the fuck ฟันสามครั้งหนึ่งสองสามอ่าท่านี้แหละใช่เจ้าชายดีสุดท่านี้เพราะมาโดนรอบตัวจริงไหมอะไรเงี้ยท่านี้โอ้สเต็ปสเต็ปโอ้มีอีกโอเคที่แต่ว่าเราต้องมีแบบว่าทางขึ้นอืดใช่ป่ะอ่ะฮะแต่ว่ามันต้องมีว่าที่เราต้องอ้อมไปได้ใช่ไหมอะไรเงี้ยใช่ป่ะโอ้เกือบไปอู้สเต็ปสเต็ปสเต็ปเอ้สเต็ปสเต็ปพี่จำได้ว่ามันมี triple kill ป่ะพี่จำไม่ได้เดี๋ยวพี่ต้องมันต้องมีสักจังหวะที่ทำได้พี่ว่าจริงไหมพี่จำได้ว่าเกมนี้มันเหมือนกับเป็นอะไรเป็น triple takedown ได้ด้วยเป็น stealth kill takedown แบบสามตัวพร้อมกันได้พี่จำได้แต่ไม่รู้ว่ามัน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 ไม่ติดอ่ะมันก็เลยแปลกนิดนึงพี่ว่า you know ปกติมันควรจะติดสิ เนี่ย โอเคไอ้ยะ แล้วเราก็จะวิ่งไปนุไม่ใช่นี่หว่าอ่าอ๋อ เนี่ยเกือบแล้วเกือบโดดไปข้างหน้าแล้วไงพี่ก็ แล้วเราก็จะออกขึ้นนี่อู้โอเค โอเคมี stealth โอเค
In my youth, I would often lose myself in the back alleys of the upper city. I spent hours running and tumbling, imagining myself all manner of creatures. The rooftops and passageways were secret windows onto other worlds, but now everything has changed. The color bled away, and the sounds of life replaced by a heavy stillness. It has all gone dark and bitter.
ขอบคุณเจ้าชายกับที่บอกครับ นะแบบว่าเคยวิ่งเล่นแถวนี้บ่อยๆใช่ไหมอะไรเงี้ย stealth kill ไอ้นี่ได้ไหมหรือเราต้องไปทางอื่นก่อน พี่ว่าเราพี่แต่ว่าเราต้อง stealth kill ไอ้นี่แหละพี่ว่าใช่ไหมเออ เนี่ย มาทำฉากไม่เราแค่นี้นะ ได้ไหม ได้ไว้ stealth แน่ ไม่มีใครรู้ครับ โอเคมัน alert นิดหนึ่งไม่เป็นไร ร้อยมันเข้าเออนั่นแหละหาย alert ก่อน นี่เราต้องวิ่งไปทางนู้นใช่ไหม มันต้องมีทางอ้อมให้เราเสมอพี่ว่าใช่ไหมอะไรเงี้ย อ่ะฮะ ได้ไหมไม่ได้เหรอ อ่ะ นึกว่าจะนึกว่าจะชิป double kill ได้สิ เห็นไหมมันต้องมีจังหวะอ้าวเจ็บมือ มันต้องมีจังหวะที่ triple kill ได้ดิใช่ไหมพี่ว่า ใช่ไหม หรือเปล่า เมื่อกี้คือจังหวะ triple kill ป่ะ ใช่ไหมมันมีเหมือนกับฟุบมารอบหนึ่งใช่ไหมตอนที่ไอ้ตัวนี้มันเดินเข้ามาใช่ป่ะพี่ว่า โอเคขออีกรอบนะไม่ไม่ต้องรีบน้อง พี่จำพี่จำได้ว่ามันมีทิปมันมี triple kill พี่จำได้มันมีมันมี takedown สามตัวพร้อมกับมันมีเพียงแต่แบบยังไงวะ เอาไม่เลย โอเคไม่ใช่ <laughs> ได้ตัวเดียวนึกว่าได้อีกได้นึกว่าไอ้ตัวนั้นด้วยสิอีก โอเค แล้วไม่ work เนี่ย เอา come on ไม่เป็นไรมันยังมันยังไม่อันนั้นมันยังไม่ alert น้องมันยังไม่ alert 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 ยังยัง ร้อย นะโอเค
Maybe Babylon is better off in Turbans.
เรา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 เดินเหยียบไอ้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 ถุงไอ้ไอ้ไอ้กล่องทรายแล้วมันเสียงดังเลยเรียกมันมันหันมาดูพอดี Wind of Sand คือเราเราเดินเหยียบไอ้เนี่ยใช่ไหมไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้ไอ้พวกตะกงตะกร้าเนี่ยเนี่ยเราได้ยินเสียงเรา <laughs> เชดดี้แม่งเสียความเท่หมดเลยอะไรเงี้ย stealth ผ่านแล้วอะไรเงี้ย draw dagger เป็น อ๋อ use sand tank สอง sand อ๋อไอ้ท่านั้นป่ะใช่ไหม Wind of Sand
Tell me when you want to hear more.
Wind of Sand ที่ใช่ท่านั้นป่ะที่ว่าอะไรนะอ่าใช่ที่ว่าเราอะไรนะหยุดเวลาแล้วก็โอลาโอลาโอลาใช่ป่ะที่ว่านั่นแหละสวาดูโดแล้วหยุดแล้วก็โอลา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  โอเคป่าไปกันต่อ เนี่ย เอามามันต้องมี something ใช่ไหม ท่าวาร์ปใช่ท่าวาร์ปท่าวาร์ปนั่นแหละ ครับบิจีเขาวาร์ปขึ้นมา <laughs> บิจีก็วาร์ปขึ้นมาแล้วบิจี เนาะบิจีเนาะเจ้าหญิงแห่งเปอร์เซียบิจี ก็ถูกนะบิจีเป็นเป็นลูกครึ่งอะไรนะเป็นลูกครึ่งพันเปอร์เซียนะรู้ปะอย่างที่บอกบิจี้มันเป็นลูกครึ่ง British short shorthair กับเปอร์เซียผสมกันเพราะเพราะบิจี้ก็เป็นเป็น Princess of Persia ได้ทั้งนั้น
Palace is close. Let us at last be on our way.
เนี่ย
The prince was finally forced to accept the fact that Farah was lost to him, and that he alone was responsible for this. Had he not hidden the truth from her, had he shown more compassion,
โอเค
then perhaps things may have gone another way.
บิจี้ ทำไม ย่องจะเลยเป็นไรเนี่ย
Should I continue? I will continue my story from here next time. But now it will suffice to
เมื่อเช้ากำลังนอนอยู่ดี บิจี้เดินมา
In spite of,
เมื่อเช้าที่พี่ นอนอยู่ดีใช่
please let me know when you're ready to hear more.
ไหมเหมือนกำลังหลับๆอยู่ดีบิจี้เหมือนกับทำสักอย่างนึงแล้วก็กระโดดกระโดดถีบขาคู่ใส่หน้าอกพี่แล้วก็วิ่งหนีไป พี่งงกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากบิจี้ทำอะไรพี่ แล้วก็จากไป
Or perhaps because of it,
แล้วสักพักหนึ่งพี่ หลับไปพี่นี้พี่ตื่นมาอีกรอบหนึ่งบิจี้อยู่ดีเดินมาแล้วก็เอามือมา
the prince found himself profoundly affected by Farah's earlier words and deeds.
นวดหน้าอกพี่เหมือนกับแบบขอโทษอะไรเงี้ยอยู่นะ แมว ประหลาดบิจี้แม่ง
They had wrought a change in him,
อะไรวะ
slowly supplanting the dark demands of his ruthless alter ego.
แหม โอเค กวน <laughs> ไม่รู้ พี่ว่ามันพี่ว่าที่มันถีบขาคู่พี่เป็นคนตกใจมากกว่าพี่เพราะพี่หลับอยู่ไงแล้วอยู่ดีแล้วอยู่ดีพี่คงจะขยับตัวมันเลยตกใจอะไรอย่างงี้พี่ว่า เนาะ โอเคไอ้ยะ ไปเดินทางกันต่อไอ้ยะ เนี่ย ไอ้ยะ ไอ้ยะ เนี่ย โตะ สเต็ป สเต็ป เจอมอนประเภทใหม่แล้ว เอ้ยอย่างว่าภาคนี้พี่โรเปอร์เซ็นต์ภาคนี้รู้สึกว่ามอนมอนประเภทต่างๆดูไม่ ค่อย
You've been so quiet.
อันนั้นเท่าไหร่
What's on your mind?
Perhaps she is right.
Where is the prince I used to know? You are a hardened warrior. Stop being so, so sentimental. It's not like you.
Were it something I could push away or ignore, I would.
โอเค
You must try. What lies ahead will be the greatest test you have yet faced.
โอเคเดินมารวมพลังกันด้วย โอเคมันจะไม่ขยับจำได้มันจะไม่ขยับเพราะเราต้องหาตัว สเต็ปทีละคนสองคน อย่าเพิ่งไอ้นี่ไอ้นี่มันจะ alert ต้องแทงไอ้นี่ก่อนมั้ง ไอ้นั่นหันมาทางนั้นไอ้นั่นหันทางนี้โอเค เดี๋ยวนะมันต้องทีละคนสองคน แน่ อ่ะฮะ สเต็ป สเต็ป เดินไปเดินมานี่ก็ สเต็ป สเต็ปแบบมองไม่เห็น <laughs> เอาเนี่ยบังโอเค ระบบ stealth น้อง it just work ไม่เอาไม่ชอบค้อนไอ้ยะ easy ใช่ที่ว่าภาพที่ลง V กับ พี เอส พี นี่มันจักรวาลไหนครับพี่ ไม่รู้พี่ไม่เคยเห็นภาค พี เอส พี ภาค พี เอส พี กับกับภาค V มันชื่อภาคอะไรน้องทางนั้น พี่ไม่รู้ โอ้อยากหวักเพราะพี่ไม่เคยเล่นภาค พี เอส พี อะภาค V พี่ไม่เคยเล่น มันเป็นภาคยังไงเนาะมันชื่อภาคชื่ออะไร พี่เดาว่าน้ำมันจะเป็นภาคในจักรวาลจากเวอร์ชันหนังมั้งไอ้ภาคอะไรนะไอ้นั่นน่ะอะไรนะอ่าอะไรนะอ่าเอา fuck เอาให้โอเคมันเป็นไอ้พี่เดาว่ามันคือไอ้ภาคอะไรนะอันนั้นน่ะอ่า Forgotten Sand ปะพี่ว่าที่มันเป็นเวอร์ชันหนังเอามาทำใหม่ใช่ไหมเออเป็น reboot อีกรอบหนึ่งเป็น reboot ของ reboot อีกทีหนึ่งอ่าฮะเพราะว่าปีเพราะอย่างว่า Prince of Persia นี่ reboot มาแล้วสองรอบน้องที่ว่า reboot รอบแรกเป็นเจ้าชายจอมโจรที่ว่าไอ้ภาคนั้นน่ะไอ้ภาคสองพัน สองพันแปดมั้งใช่ไหมเออ
Tell me then, what do you believe it is to be a warrior?
It is to hunger for combat, to seek solution with the sword. Do you disagree?
Had you asked me when we first met, I would have said the same. Now, I am not so sure.
Think on it, then.
โอเคไอพี่เป็นภาพบัตรไอคิดบัตรลายอ่ะน้องพูดแล้วน้องก็พูดเพราะพี่นึกว่าภาคนั้นสิต้องหมายถึง Prince of Persia ซะอีกเออโอเคตอนนี้มีหัวหน้าด้วยใช่ไหมโอเคที่ว่าเป้าหมายจริงๆเป้าหมายเราคือปราบไอ้ตัวหัวหน้าให้ได้ก็พอที่ว่าลูกน้องช่างมันไม่ต้องซีเรียสเป้าหมายเราคือไอ้ตัวนั้นตัวเดียวที่เหลือเรายังไงก็ได้เอา fuck ไม่ตรงโอเคมันรู้ได้ไงว่าเรากระโดดมาโอเคอ่ะฮะอ่ะฮะเจ้าชายครับสเต็ปไอ้นี่ครับเจ้าชายครับสเต็ปมันครับเดี๋ยวต้องกระโดดไปไหนอีกเนี่ยไม่มั้งไอ้นี่ก่อนละไม่รู้ละแน่สเต็ป <laughs> ลูกน้องบอกมาช่วยกูก่อน <laughs> มาช่วยกูก่อนแน่โอเคไม่เป็นไรอ้าว fuck อ้าวอ้าวแน่อ้าวไม่ลุมสิตัวเธอก็อ้าวโอเคแน่ เอาเอาเอาอ่าเอาเอาเอาโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยจะว่าไปเราอาวุธหักได้ป่ะงั้นก็ <laughs> ลงไปดังนั้นบลิฟ <laughs> แท็กติกน้องแท็กติกเหมือนเดิมเอออ่าโอเคเดี๋ยวว่าน้องคือคือไอเดียการ stealth เกมนี้คือหลักๆคือเราขอให้ฆ่าไอตัวนั้นให้ได้ก็พอฆ่าไอตัวบอสให้ได้ก็พอไอตัวบอสอะตัวตัวกัปตันให้ได้ก็พอที่เหลือยังไงก็ได้ไม่ต้องซีเรียสเพราะถ้ากัปตันมันสามารถเอาดาบปักใส่ไอ้ตรงอันนี้ได้คือศัตรูจะมาเป็น เจ็ดแปด ตัวกันหมดอะเยอะเราจะเสียเปรียบมากๆโรเบิร์ตโรเบิร์ตก็คือสรุป Prince of Persia ภาค พี เอส พี มันไม่มีไม่ใช่เหรอมันคือ Assassin's Creed Bloodline ใช่ไหมที่ว่าส่วนภาค V มันไม่ใช่มันเป็น Prince of Persia Forgotten Sand ไม่ใช่เหรอใช่ไหมพี่จำได้น้องคงจะจำสลับมาเข้าใจนะไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงพี่เข้าใจพี่เข้าใจทีนี้เราก็จะโอ้โหมาสูงไอ้ยะอ่าฮะ
I think a true warrior fights for something other than himself.
And what of the man that battles to better his own station, to improve his lot in life? Often it is the only way to achieve greatness.
But what you describe is not a man. It is a monster.
It's a monster.
I see.
We will have to continue this discussion later.
Step Step ต่อหน้าต่อตา Step Step อืมไม่ทำให้มันไม่ double kill อะเออเจ้าชายก็ <laughs> เจ้าชายกำลังคุยกับตัวเองเรื่องอะไรนะอ่าอะไรที่ทำให้หมายถึงเป็นนักรบที่แท้จริงอะไรเงี้ยสู้เพื่อปกป้องผู้อื่นแล้วถ้าเกิดกูสู้เพื่อเพื่อให้ตัวเองเก่งจะได้ปกป้องคนอื่นได้อะมันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอวะอะไรเงี้ยก็จริงเดี๋ยวรอให้มันเดินมาน้องเราน้องคิดว่าไงบ้างอะไรคือความหมายของของนักรบที่แท้จริงเนาะปกป้องคนที่รักหรือแข็งแกร่งเพื่อจะได้ปกป้องคนที่รักได้หรือยังไง Step Step Ho Step Step เนี่ยหลาย step ด้วยกัน Sneaky Stabby Stabbiness โอเคบอสอีกแล้วเหรออ๋อ shit คุณนั่นนึกถึงไอ้ไอ้ไอ้ดาฮาฮานที่ภาคที่แล้วใช่ไหมตรงเนาะโอ้ไฮจะให้กูสู้ยังไงครับ อ้าว fuck โอเค
If you're to have any chance of defeating this beast, engage it from behind.
โอเคต้องฟัน ด้านหลังมัน จ้ารู้จะรู้ขอบคุณที่บอกค่ะ แน่ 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 สเต็ป อู้ คุณคุณเนาะ อ้าว โอ้ตายเลยเว้ยต้องบังคับต้องบังคับให้ผ่านด้วยเว้ยห้ามชนกำแพงด้วยแม่งโคตรโหดเลยเออ เอา come on โอเค โอเค เลี้ยวโอเคเลี้ยวใจะเย็นพี่ใจะเย็น ซิกแซกโอเคซิกแซก เนี่ย เลี้ยวโอเค เร็วขึ้นเรื่อยๆมันเร็วขึ้นเรื่อยๆด้วยอ้าวโอเคไม่เป็นไรน้อง ชนขอบขอบได้อย่าชนตรงๆพอ เออ แม่คิดว่าง่ายกว่าที่คิดเนาะเออ ป่ะ ง่ายกว่าที่คิดเนาะนึกว่าจะสู้ยากสิ แค่นี้ <laughs> แค่นี้ รู้ใช่ไหมเออ พอที่ไม่โลกสวยพอพี่ <laughs> อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะที่ว่า
Is this where I should resume the tale next time?
โอเค จี จี ครับเรียบร้อย มันต้องทำให้เป็นทางไป อันนี้เป็นทางไป อันไหนคือทางไปที่แท้จริง เห็นไหมพอดีว่าถ้าหากว่าอันนี้คือทางไปเราจะยังไม่ไปเพราะว่า เราจะต้องพี่เดาว่าอีกทางหนึ่งน่าจะไปน่าจะไปเอาอะไรนะไอ้น้ำอันนั้นปะ ใช่ไหม เติมเลือดให้ยาวขึ้น ใช่ไหมอันนี้อ่าแปลว่าเลยมันมาถูกทาง yes เลือดยาวน้ำล้างตีนเอ้ยไม่ใช่ <laughs> บาร์วอเตอร์เนี่ยเบลล่าเดฟีนบาร์วอเตอร์ เย้ยอะไรเงี้ย เอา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 โอเค ตาชายตัวพุนอีกแล้ว โอ้เกือบไปโอเค แล้วชายชนิดแม่งตัวพุนตลอดเลยช่วงนี้ โอเค <laughs> เหมือนเดิมจะใจกินน้ำน้ำพุ่งมันจะตัวอะไรเงี้ยตัวพรุน <laughs> เนี่ย โอเคเรียบร้อยเลือดเริ่มยาวแล้วพี่ว่า เนี่ย กลับครับ แต่เมื่อกี้นี้ไอ้ไอ้ที่เราปีนขึ้นไปนี่คือทางไปสินะ จ้อยบอกตรงพี่ไม่เคยเล่นภาค Forgotten Sand มาก่อนนะรู้ปะบอกตรง พี่เคยสมัยที่พี่ยังเล่นเถื่อนอยู่เพราะพี่กะจะลองเปิดเล่นดูสักรอบหนึ่งแล้วปรากฏว่าเหมือนกับว่าอะไรนะคอมที่สมัยนู้นมันเล่นไม่ไหว มั้งเรื่องนี้แหละ
Shall I continue my good?
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่
This is a fine place to start the day just how.
รู้กันว่าสมัยก่อน พี่เป็นโจรสลัดอยู่เนาะแล้วโจรแล้วไอ้แคร็กมันไม่ทำงานใช่ป่ะก็เลยเอ๊ะช่างมันไม่เล่นแล้วกัน Prince of Persia Forgotten Sand อะไรเงี้ยเออแต่ที่อย่างที่ว่าคือพี่ชอบมากใช่ป่ะพี่ชอบ Prince of Persia มากเลยใช่ป่ะ เป็น my favorite franchise อีกเกมหนึ่ง you know ตัวละครไต่กำแพงอะไรเงี้ยเออ เท่สุดๆเลยขอบอก